คำเตือน เด็กและสตรีมีครรภ์รวมถึงคนชราโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเพราะเนื้อหาภายในคลิปอาจจะมีคำหยาบคาย
โอเคครับก็มาอยู่กับผม TheMr.ISEEYOU นะฮะตอนนี้เราก็อยู่ในสงครามคาท่านะฮะ ก็ตอนนี้ <laughs> เนี่ยกูอยู่ในดงตีนครับ คือ มันมีเยอะมาก บอกตรง ฝ่ายธรรมะเยอะเยอะจริงๆ อ๋อ โอ้ยส้มเจส้มนะฮะ ตีแซดหนักหน่วงเลย นะฮะ ก็ดูจากปริมาณแล้วนะฮะ ก็เหมือนเราเล่นอยู่คนเดียว ในสงครามเลยครับ คิดว่านั้นนะ เราคิดถึงนินจากับเจ้าดาวเป็นเราหลายใจมากตอนนี้ <laughs> คือแม่งมันหายไปไหนกันหมดนะฮะ คลิปนี้เราก็มาอัดสั้นๆก็แล้วกันนะฮะ ก็ ไม่อยากอัดนาน15 นาทีอ้าวจบแล้ว <laughs> จบไวฮะเนี่ยสรุปผลก็อย่างที่เห็นนะ คือ มันเยอะจริงๆ <coughs> ก็กลับเมืองนะฮะกลับเมืองไปทะลุที่ตลาดเงินนะครับผมโอเคคลิปนี้เราก็มาแค่นี้นะครับบ๊ายบาย
ดูคลิปจบอย่าลืมกดไลค์หรือเม้นใต้คลิปนะฮะ แต่ถ้าชอบมากกดแชร์คลิปไปได้เลย แต่ถ้าหากสนใจติดตามข้อมูลข่าวสารกด Subscribe หรือรับสมัครข้อมูลนะครับผม